สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อมอีกเช่นเก่าเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้อมก็สิพาพี่น้องมาซิมเมนูแซ่บๆเด็ดๆตามสไตล์ของบ่าวต้อมอีกคือเก่าครับ เมนูเด็ดๆแซ่บๆบ่าวต้อมก็สิสรรหามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ซิมแบบแซ่บๆด้วยกันกับบ่าวต้อมครับพี่น้อง เอาเอาเลย บ่าวต้อมก็สิได้ให้พี่น้องเบิ่งว่าเมนูหยังเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวไม้พรเฮ็ดเมนูหยังน้อนี่เนาะ เมนูเด็ดๆเลยตำเต็มครกมาให้บ่าวต้อมเลย มาลองเบิ่งบาดนี้ เทใส่ ถาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่ถาดเลย บ่มีผักกับผักแกล้มบ่ มื้อนี้ คือสิบ่มีล่ะเอ้า มีแต่ตำบักกะท้อนนัวๆเบิ่ง เอ้ย น้ำปลาแดกเข้มข้น รสชาตินัว เอาครกลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันกรีด เออ ครกลงไป ครกลงไปไว้ก่อนมันกรีด เอา ตอนนี้ก็ยามมื้อแลงค่ำๆพอส่ำหนึ่งกำลังอยากส้ม ก็เลยได้บักกะท้อนมาเนาะพี่น้องเนาะ บักกะท้อนบ้านหมู่เฮาล่ะหน่วยน้อยๆ หน่วยบ่ใหญ่ เอ้ย ใส่บักพริกหลายๆรสเด็ดๆมื้อนี้ก็ได้มา เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่าวต้อมก็มีความเต็มใจมีความพยายามที่สิสรรหา สรรหาคลิปดีๆเด็ดๆเมนูดังๆเด็ดๆแซ่บๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ซิม เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้อมมีความตั้งใจ สิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมา มื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดๆคือเก่า จัดไปพี่น้องจัดไป เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ จักคำ เดี๋ยว มื้อนี้ก็ช่วงหกค่ำ แดดลมลมตกแต่ว่าก็ยังร้อนยังอ้าวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่เป็นหยัง เอาเลยพี่น้องบัดนี้ เออบ่ต้องเอาคำใหญ่แฮงเนาะ กินให้พี่น้องได้เบิ่ง คำส่ำหนึ่งพอแซ่บพอนัว อืม อืมก็แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บคือเก่าครับ สำหรับรสชาติตำบักกะท้อนก็ ออกนัวๆรสชาติน้ำปลาแดก แล้วก็ นัวกับ หมากกะท้อนนะครับมันหวานๆส้มๆมันก็กลมกล่อมเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยแซ่บ สิส้มก็บ่ส้มสิ หวานก็บ่หวานครับมันส่ำพอดี อืม กินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม มีในมันก็มีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตำใส่ทั้งในทั้งเปลือก อืม ผักกับผักแกล้มก็มีใบบักหุ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใบบักหุ่งคือเก่าล่ะครับ แกล้มไป โอ้ย ใบบักหุ่งบ่าวต้อมสิปลิวหนี อืม เข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมก็บ่ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ มันมื่นครับ ก็บ่าวต้อมสิบ่ใส่มือ มันก็มีปัญหาอยู่ก็คือ มันมื่นเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักกะท้อนมันสิมื่น บ่ใส่มือเนาะพี่น้อง ใส่ช้อน คำใหญ่ๆครับ อืม ในมันครับตัวนี้ กินกับคายออกแน่เนาะครับน้อยในมัน อื่นบ่ได้ บ่คือในบักขอเด้เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ใหญ่ อืม เว้าแล้วก็อยากกินบักขอให้พี่น้องได้เบิ่งเอ้นเดี๋ยวบ่าวต้อมสิไปหาเมนูบักขอมาให้พี่ให้น้องได้ชมคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงเรื่องในบักขอแล้วคือเห็นเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้อมสิไปสรรหาบักขอมาเฮ็ดส้มให้พี่น้องได้เบิ่ง อืมมื้อนี้ก็เอาบักกะท้อนไปก่อนเนาะ อืม ตอนนี้ยังวันเนี่ยครับ ยังวันก็หอมปลาแดก ปลาแดกรสเด็ดแซ่บๆนัวๆ เด็ดๆพี่น้อง รสชาติกลมกล่อมเนาะ อืม อืม ได้เยอะๆ รสชาติเด็ดๆแซ่บๆ ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้อง อืม บ่าวต้อมก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเพจบ่าวต้อมเนาะพี่น้องเนาะ เพจบ่าวต้อมเด้ออย่าหลงอย่าลืมกันเด้อ พี่น้องบ้านเฮาเบิดสุผู้สุคน กดติดตามให้บ่าวต้อมแหน่ขอบคุณขอบใจหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ๆที่กำลังสิติดตามก็ เพิ่นกำลังสิกดก็ ขอบคุณเพิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคน กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เออก็อย่าลืมอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องนำแหน่ช่อง YouTube เนาะพี่น้อง YouTube บ่าวต้อม กดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe ให้บ่าวต้อมแหน่เด้อ อย่าหลงอย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ผู้ใดกดแล้ว อือเอาอีกจักคำเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายๆกินคำใหญ่ๆ ของแซ่บของนัว อืม สำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมก็ สิได้ ขอลาไปก่อนคลิปหน้าคลิปใหม่ก็สิได้ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคือเก่าเนาะ ขอบคุณครับ